สวัสดีครับ
แล้วครับ
ครับ
ฮัลโหล
โทรหาใครอ่ะ
มีใครอยู่ไหมคะ
อ๋ออยู่
อยู่เต็มเลย
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เจเน็ต
สุภาพสตรีสาวสวยทุกคน สวัสดีท่านประธานด้วยนะคะสวัสดีพี่ๆน้องๆพี่
ครับ
สวัสดี
พี่
ครับ
พี่เจเน็ตครับ
สวัสดีพี่หลุยครับ
ครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นหนังจะจักรวงกันเหรอเนี่ย
ครับ
พร้อมจะเต้นหรือยังคะของหนูลำวงคงไม่ถนัด
รถเข้ามา เออ เอาไง
เออมันมันเลยครับต๊อบ
ของหนู ของหนูต้องแดนเลยครับ
อ่าได้ได้
ใครข้อเข่าอักเสบมีปัญหานั่งเต้นอยู่ที่โต๊ะนะคะ
ครับ
อ่า
ครับ ขอแสดงว่า
ใครไม่มีปัญหาอยากผิวอยากเสริมข้อเข่าเต้นเลยค่ะเต้น ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะอ้าวห่วงใยทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นมาแล้วเพลงแรกเลยค่ะเอา
ครับ ครับ
มา
ติดยาวเป็นเม็ดแลบเลยนะคะ
อ่า
เฮ้เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครลองมามีระมาเอามาสิมาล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 าไม่ชอบใครลองมาชอบเขามาเอามาสิมาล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 าไม่มีแฟนลองเป็นแฟนเรามาเอามาสิมาลาลาลาเฮ้ยเธอจ้าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ย เธอจ้าเธอ ยิ่งรู้จักเธอยิ่ง love ยิ่งไร วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนเธอพร้อมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนก็ขอ standby รอ วันไหนเธอพร้อมเป็นแฟนจะไป standby รอ โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามามีละมาอ่ะเอามาสิมาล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 าเอวเอวใครเขาก็ชอบเรามาโอ้โหเอามาสิมาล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 าไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามาเอามาสิมาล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 าอ่ะคาเฟอีนซะหน่อยคาเฟอีนซะหน่อยเติมพลังครับ เฮ้เฮ้ วู้ คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะมอคคาสุปริตยาคิดนานหรือปลาท่องโกปากซอยบ้า ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน ร่างกายต้องการคาเฟอีนโอ้โหท่าหญิงลีได้หมดทุกคนเลยนะเฮ้ อีกรอบอีกรอบค่ะ พร้อมพร้อมพร้อม คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า เอาแรงดีนะมอคคาสุปริตยาคิดหนักหรือปลาทองโกปากซอยบ้าน Coffee coffee คาเฟอีน ร่างกายต้องการคาเฟอีน โอ้โห เต้นสวยทุกคน ใครเป็นสาวก TikTok ต้องเต้นอันนี้ได้เฮ้เร็วขึ้นเรื่อยๆนะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะ ฮึบฮึบฮึบ สวัสดีค่ะ การงานไม่ทำเลยนางเล่นแต่ TikTok ไทยฟินมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงแม่ยืนงงลูกทำอะไร งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกเอวดีมากครับ อ้าวส่งอย่างแบนหน่อยเร็ว เฮ้ยเฮ้ย เออ ฮึบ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 ส่งอย่างแบดค่ะ ก็คนนี้และตรงใจ ไม่ว่าคนไหน ไม่สู้เธอ ก็คนนี้อยากจองไว้ ไม่อยากให้ใคร มาพบเจอ ทบทวนความกล้าทักเข้าไปคุยว่าเป็นนี้ อุ้ยเธอตอบกลับมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้อ้าว ทรงยังแบด แซดยังบ่อยเธอไม่อินนะกับผู้ชายแบดบอยเอ้าทรงยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเอ้าโอ้พอหนุ่ม บอย แบดบอยส่งยังแบดแซดยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกูดบอยเอ้าส่งยังแบด แซดยังบ่อยเธอไม่อินนะกับผู้ชายแบดบอยเอ้าเอาส่งยังแบด แซดยังบ่อยเธอไม่รักอาจารย์ก็คงต้องปล่อยอ่ะโทพาหนุ่ม โอ้ไม่มีเลย บอยส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยไปกับไอ้หนุ่ม good boy เฮ้เฮ้
นักร้องเขาดูดม้ามาเหรอ
ครับ
เขาสนุก
อ๋อ
เหนื่อยไหมเหนื่อยอะ
เหมือนนักร้องติดม้าเลย
หรือว่าท่าทองสาวเนี่ยท่าทองสาว เอาขอเด็กวัยรุ่นหน่อยค่ะ โยและนี่คือสิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่กลายเป็นเด็กวัดมึงตั้งใจฟังก่อนจะนิ่งมึงก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปลิ้นมาก่อนแล้วถึงยังไม่สิ้นมึงก็ต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือท่าทองสาวของแท้พวกกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูทำให้ท่าทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไปแต่นี่คือท่าทองทีมเพื่อนเพื่อนและคือเรื่องแรงสักกูซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้ให้ครับ เพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดกองสันกันจัดพองสันกันจัดมึงสวยจังนะอีซ่า เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนนี้มันก็อยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุกแผ่นดินนี่เป็นชาวปกเมกิราวไปให้มึงได้ยินนะและนี่คือเสียงจากเด็กวัดเสียงที่บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดก็แค่ได้ธรรมดาพวกกูก็ไม่ได้เก่งนะนินจ้าไอ้เสียงกู อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยอสงสัยไม่ work ไอ้แมนตะมอต้องเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีแต่เปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเขามีอโซอโซ แล้ว
จบแล้วอ่าขอเสียงตบมือ
ขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอด
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้โห
เหนื่อยไหมคะ ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยค่ะ
โอ้
โอ้โห
ยัง
ยังไหวยังไหว
ไหวไหวอยู่ไหว
อ่า
ยังไหวยังไหวค่ะ
อ่า
ค่ะความสวยไม่คงที่แต่ลีลาดีซิคงทน
อื
อ๋อ
ม
ครับผม
เอาอีกเหรอคะ ยังไม่เหนื่อยเหรอคะ
คนร้องเหนื่อยแล้วใช่ไหม
จริงๆอะอยากจะร้องจาก เวลานี้ไปจะถึงตีห้าก่อนพระบิณฑบาตด้วยซ้ำไป
โอ้โ
โอ
นะคะ
้
ห
แต่ว่ากลัวว่าทุกคนภารกิจของทุกคนที่มีเยอะเดี๋ยวไม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ
ใช่
อ๋อ
ปกติอยู่ที่บ้านก็ร้องทั้งคืนนะคะ
ใช่ร้องร้องไงฮะ
ร้องเพลงอ่ะ
ก็ร้องไปขนตกขนก็ร้องร้องเอ้ยเอ้ย
ร้องดังไหมร้องดังไหมปกติ อ๋อร้องไม่ค่อยดังมากครับ
ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ถ้าดังมากๆเดี๋ยวเพื่อนบ้านตื่น
ซอฟ
เออ
อ๋อครับผม
คุยเรื่องอะไรเนี่ย
เออ
ก็ร้องเพลงไง
ปัดโถก็ร้องเพลงไง
เออ
ขอบคุณนะคะก็ขอให้ทุกคนมีพลังใจที่ดีมี
ครับ
มีพวกเราอยู่ในกำลังใจนั้นด้วยค่ะวันนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณ
ครับ
ครับ
กิจกรรมดีๆจากพี่ๆน้องๆน้องอี้น้องพี่หลุยพี่ท่าน
ครับ
ครับ
ท่านดรมนัส
ประธานนะ
แล้ว
นนท์
คะทุกท่านนะคะที่นั่งอยู่ตรง
พี่มนัสนะครับ
ครับ
โซฟานะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวไม่ใช่พวกเราเล่นเสร็จแล้วเราจะกลับเราไม่กลับนะครับเดี๋ยวพวกเราจะมาช่วยลอกแหนตรงนี้ออกด้วย
ครับขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องให้เขาทำเอง
นะครับ ฮะ อ๋อเหรอ
จริงๆเอาพี่ยิ่งยงมาดูดแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะ
เออ
อ่ะ
มาไปแล้วอ่ะมา
เออ
ไป
แล้วไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็แล้วก็ทำบุญไป สามพัน บาทนะคะ
โอ้ทำบุญด้วย
ครับผม
ค่ะเพื่อนๆ
ดีมากฮะ
ครับ
ค่ะไม่ใช่เขียวค่ะ
ครับผม
อ๋อไม่ได้ทำมาร้องเพลงก็ถือว่าได้บุญแล้ว
อ๋อ
มาร้องเพลงด้วยแล้วก็
เออ ครับ
ขโมยเงินเพื่อนมา สามพัน มาทำบุญด้วย
โอ้
อ๋อดีมากเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมึงเชื่อกันไม่ใช่เงินเพื่อนเงินผัวมันนี่แหละมึงเชื่อกูดิ
ดีมากดีมากไปขโมยมาทั้งสามพันฮะ ก็ยังดีก็ทำบุญ
มันก็บอกเพื่อนมันมันขโมยเงินผัวมันนี่แหละ
เออ
กำลังใจของเจเน็ตเขียวก็
ครับ
อ๋อครับผม
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่ไข้ไม่
ครับ
ครับ
ป่วยแล้วก็ขอให้มีอะไรที่มีโชคดีเข้ามาในชีวิต
ครับ
มี
ครับ
ตกใจตกใจสิ
ตกใจ
ก็ขอให้เจอสิ่งดีๆเจอกันที่ไหนขอให้ทักทายนะคะเขียวค่ะเ
ขวัญอ่อน ครับ
ครับ
ขียวค้ำดำดีดูเด่นเด้งดีด้วยดูดดังดวบดวบค่ะ
ครับโอ้โหสรรพคุณเยอะมาก
ครับผมไม่ไม่ได้เขียวยันชื่อนะเขียวไป
ส สโลแกนยาวค่ะ
เออ
อ๋อไม่ได้เขียว
จำได้ไหมคะจำได้ไหมคะ
จำได้ไหมไอ้ที่อีกรอบมั้ง
เออ เออ
เขียวค้ำดำดีดูเด่นเด้งดีด้วยดูดดังดวบดวบค่ะ
เออ
ครับอ่าแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่เขียวเฉพาะชื่อนะ
เออ ทำไม
ครับ
เขียวยันเหงือกฮะ เหงือกก็เขียว
มึงช่างสังเกตนะพี่
นี่นะเอาไปแล่แล้วทำเหงือกแดดเดียวนะ
โอ้โหอย่าพูดเลย
จิ้มจิ้มกระแจว
เอ้ยโอ้โหไปของกินเลยโหแท้
พูดก็ไม่กล้ากิน
พี่อันนี้พี่ชายกับพี่ชายค่ะ
เออ
พี่ชายรักรักนับถือกัน
เออไหว้ไหว้เออ
พี่สวัสดีครับ
ครับผม
น่ะเห็นไหม นี่คือการให้เกียรตินะครับ
นี่แปลกพักหลังผมไม่พักหลังพี่ไม่ค่อยมีใครนับถือแล้วนะ
ไหว้หัวแม่งเลย
ขอบคุณค่ะตอนนี้มีตลกน่ารักน่ารักรอ
ครับ
ฮะ
อยู่เพียบเลยนะ
อ่า
ยังมี
คะ
ยังมีตลกอีกเหรอ
มีมีตลกอีกคณะหนึ่ง
มีค่ะ ก็บอก
ไอ้ที่เดินยัวเยี้ยอยู่ข้างหลังอะนะ
อุ้ยตลกหรือหนอนอะเดินเยอะแยะ
อ่ะ
เดินอยู่ข้างหลัง
ตลกเข้ามาเป็นทีมหลายคนสิบกว่าคน
ครับ ขอบคุณนะคะ
อ่ะ
ครับ
สวัสดี
ครับเจ
ขอเสียงตบมือให้
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เน็ตเขียว
น้องเจเนเขียว
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวมาพบกับเพื่อนศิลปินของเราแล้วกันตลกนะครับ
อ่า อ่า อ่ะเหยินสกอร์เปียนครับตอนนี้มาพร้อมทำอะไรพี่
นะครับ โอ้ โอ้ไอ
เอ่อปูปูพื้นให้
ฮะ โอ้ปูพื้นโอเค
พี่ ตลกคณะนี้ไม่ต้องถึงกับปูพรม
ปู ปูพรมแดง
ถ้าครับคณะนี้ก็สามารถเล่นข้างถนนได้ไม่ต้องปูพรมแดงให้เล่นนะฮะ
โอ้ตรงไหนก็เล่นได้บทขอให้เป็นงานบุญงานกุศล
ครับผม ครับผม
อ่ะปรบมือต้อนรับคณะเหยินสกอร์เปียนครับ
อ่าเชิญครับ อ่า
สวัสดีครับ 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 จะไม่ตบมือพวกเราหน่อยล่ะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ใครตบมือให้เราขอให้สุข